สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ หาเห็ดคือเก่าพี่น้อง ไป ตามไปดูครับพี่น้อง กับอ้ายสิทธิ์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มาแต่โดนแล้วครับพี่น้อง ในมื้อนี้ เอา เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ ดอกยังงามเลยครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เขี่ยออกก่อน เจออีกแล้วครับนี่ โอ้ย ดอกยังงามเลยครับพี่น้อง โอ้ สวยๆ จริงๆ นะครับ สวยจริงๆ อ๋อ พี่น้อง มื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เขามาแล้วครับพี่น้อง หายังสี่ดิครับ
โอ้ย
ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ เลย โอ้ยเนาะ เอ๊ะ ไปลุ้นด้วยกันพี่น้อง นั่น เอามาเลย พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ดอกตูมเลยพี่น้อง ยังงามๆ เลย กำลังออกครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับ
ฝนบ่ตก
มันกำลังเริ่มตก เริ่มโปรยไปแล้วนะครับพี่น้อง ทุกซอกทุกมุมเลยพี่น้อง ปาติโท เห็นเห็ดกำลังขึ้นเลยพี่น้อง นั่นดิ อู้ ต้องสองเลยนะ ปาติโท
นี่ก่อนไอ้
นั่น เอามือดิพี่น้อง นั่น
กระโดดเนาะ
เอา ลูกเอาไว้ เอาไว้ให้ผู้อื่นแน่ ดอกขึ้นมางามๆ เลยเนาะ โอ้ย ขึ้นช่วงนี้ไหม
ไม่ดอกเนาะ เพื่อเป็นเจ้า
ไม่เลยแหละ ว่าไม่เจอพี่น้องหาเห็ดพี่น้อง
มีคนไหม
ไม่มี มีแต่มอเตอร์ไซค์
มีมอเตอร์ไซค์หลาย
มอเตอร์ไซค์
จะเดินไปดูนี่นะ
ไปไปไป ไปพี่น้อง ขึ้นอีกแล้ว
เอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่
ไข่ เตรียมจัด โอ้ย
บ่ต้องเอาเคลียมดอก
เอาเคลียมนะ โอ้ ขึ้นพี่น้อง เอา ที่ละ ระวังขึ้นพี่น้อง เอา อยู่ริมทางแล้ว มีไผเอาบ่ โอ้ ริมทางเลย บ่มีไผเอาพี่น้อง
เอาเนาะ เดี๋ยวกลมแล้ว
ปาติโทพี่น้อง เห็ดถ่านเขาออกหลายแท้ ป๊าด มีแต่เห็ดถ่านนะนี่ เอาไปฝากพี่ฝากน้องแหน่ โอ้ยเนาะ มีไผเอาบ่หรือจั่งใด เออ เขาบ่เห็น โอ้ยเนาะ นี่ เห็ดถ่านพี่น้อง เอาไปฝากพี่ฝากน้องแหน่ โอ้
โดนไม่โดนพี่จ้า โดน
โอ้ เนาะ เต็มเลย เอา มา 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 มาใส่นี่
ใส่ถุงมา